สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้หญิง นารีแปลงร่างพลอยเพชร ผิวใส ภายในสะอาด อึ๋ม กระชับ มั่นใจในทุกสถานการณ์ วางใจใช้พลอยเพชรสิคะ แล้วคุณจะได้ภรรยาเก่าในร่างใหม่ที่ใครๆต้องอิจฉา
ไงวิทย์ แถวนี่งามบ่ เป็นจะถ่ายหนังได้บ่เฮ้ย
โอ้ งามหลายอ้าย เหมาะที่จะเป็นสถานที่ถ่ายทำอย่างดีเลย
แถวนี้บ่ยากหรอก ถ้าโตอยู่ได้นะบอกเข้าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ลูกหนีเขาตั้งหมดนั่นแหละ บ่ยาก
คนใดเว้ายาก เฮาสองคน เฮ็ดให้เว้าง่ายได้
ไอ้
เอ้าก็มันกับไม่นี่นะครับเสี่ย
กูนี่ถามว่าไผถามพวกมึงฮะ เรื่องบางเรื่องอะสอด สันดาน อยู่ซื้อเว้นบ่ ถามบ่ได้ถามมึงสอดแทรกตลอดเลยเนาะมึงโอ้ น้องน้องซัว
สวัสดีครับเสี่ยชัย
เอ้าพ่อใหญ่สวัสดีครับ
มายืนเห็นอย่างกันมองนี่ครับ
เออพอดีเนี่ย น้องชายเสียวิทย์เพิ่นมาจากกรุงเทพอะนะ เพิ่นสนใจเอาหมู่บ้านเฮานี่เป็นสถานที่ถ่ายทำหนัง เออวิทย์ นี่ พ่อใหญ่หิน เป็นผู้ใหญ่บ้านในหม่องนี้แหละ
อืม สวัสดีครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับคุณวิทย์
ครับผม
อีหลีบอกครับสิเอาหมู่บ้านเฮาถ่ายหนังอีหลีบอกครับ
แมนครับ เออผู้ใหญ่ครับ มือใดสะดวกนี่ พาผมชมรอบๆหมู่บ้านได้ป่ะครับ
อ๋อได้อยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ผมงานยุ่งขนาดเลยงานรัดโตขนาดเลยครับ
เอา แต่ว่า ผมมีค่าเสียเวลาให้มือละ5,000เลยนะครับ
อ๋อ 5,000บ่ครับ ได้ครับพระสันเดี๋ยวตอนแรกนี่เชิญทุกคนไปกินข้าวอยู่บ้านผมนะครับ แล้วก็จะได้เว้าเรื่องรายละเอียดกันนํแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องการเลี้ยงต้อนรับคุณวิทย์นั่นครับ
ได้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
บักสิงบักสิง มีเรื่องเหรอเว้ย
เอา มีเรื่องอิหยังไอ้ท่อง
คันโตฮู้ว่าไอไปเฮ็ดอีหยังมาโตสิหนาว
เอาแล้วไอ้ไปเฮ็ดหยังมานี่
ไอ้ส่งโอเลี้ยงมาให้โตกินเด้
โอ้ยขนลุกใส่เอามาซิมึง เป็นจังได แน่นอนอีหลี
อีโตจัดการขี้ดินเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วครับ
เออจังซั่นโตก็ไปพักผ่อนไปเดี๋ยวไอ้สิเฮ็ดเอง
ครับครับ
เออเดี๋ยวลืม
เอา ลืมอีหยังอ้าย
พวกนึงบักยินมันโทรมาบอกว่ามันสิจัดงานเลี้ยงให้หมู่เสียชัยอยู่บ้านมัน มันให้เฮาสองคนนี่ไปซอย
เออ เป็นหยังไอ้ยินต้อง จัดเลี้ยงต้อนรับหมู่เสียชัยนำ
หมู่เสียชัยเขาสิมาถ่ายหนังอยู่บ้านเฮา ก็เลยจะให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเฮ็ดงานนำ คนในหมู่บ้านสิได้มีรายได้เพิ่ม
อีหลีบ่อ้ายอุ้ยขันน้องพลอยหูนะต้องดีใจแน่นอนเลยเอาสิเดี๋ยวผมไปบอกน้องพลอยกันเด้อไปแล้วเอ้ย
เอาบักกันนี่ ว่าหอดผู้สาวปั๊บทีมกูปุ๊บ ไปบ้านกูแท้ๆบ่ชวนกูจะค้ำ เฮ้ยเบิดคำสิเว้า
น้องพลอย น้องพลอย น้องพลอยอยู่เฮือนบ่
มีอย่างไอ้สิงห้องสลั่นบ้านเลย
ไอ้มีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอย่างอ้าย
ให้ทายเบิ่ง
อ้ายติดไก่สนามา
โอ้ยบ่แมนมันเรื่องใหญ่กว่านี้
อีสี่ควายเพื่อออกลูก
โอ้ยบ่แมนพวกโตหูแล้วเรื่องมันใหญ่พวกโตต้องอึ้ง
อ้ายปลูกมะม่วงออกลูกเป็นทุเรียน
โอ้ยผีบ้าไปกันใหญ่แล้ว เอาสิเดี๋ยวไอ้บอก
เออบอกแต่แรกกระจบสิให้ทายอย่าง
พวกโตนี่ตั้งใจฟังดีๆเด้อ ไอ้ทองเราบอกว่าหมู่เสียชัยเนี่ย สิมาถ่าย location ถ่ายหนังอยู่บ้านเฮา แล้วไอ้ทองบอกว่าอยากให้พวกเขาไปต้อนรับกับไอ้ยินพร้อมคืนนี้
สันทีไอ้เพียนเว้าก็เป็นความจริงติ
งั้นเราแต่งตัวงามๆไปต้อนรับขอบคุณเพิ่นดีกว่าเนาะ ขอบคุณนะไอ้สิง ไปแต่งตัว
เอาพวกเขามาฝากกันแน่ ใหญ่เขามาว่าได้ว่าพวกเขาต้อนรับเขาพอดี
เออ
อยากให้แล้วเร็วกับมาซอยเฮ็ดที่ไหลยืนท่าสั่งการอยู่นั่นล่ะ
โอ้โหจ้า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 
สมหนา
เถียงกันตลอดเลยวะ
เอาเฝ้าเฝ้าว่าเฝ้า
โอ้สวัสดีผู้ดูทุกคน มาพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะเป็นตะมวนเนี่ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับเสียสวัสดีครับคุณวิทย์
โอ้นี่บอก
มาพอดีเลย พวกเฮานี่คือคุณวิทย์เจ้าของหนังที่สิมาสร้างหนังในเมื่อวานเฮา ผมขอแนะนำทุกคนให้หูจักก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้คือน้องแจงเมียผมครับ แล้วก็มีย่าลูกสาวครับ แล้วนี่หมูผมซื้อว่าท้องครับ อันนี้น้องแหวนเมียบักท้องครับ แล้วก็ผู้นั้นอันบักสิงห์น้องซ้ายผมครับ
สวัสดีครับ
ไหว้พระรถ
แล้วก็แฟนกับหมูแฟนซื้อ
พ่อยอ้อมแม่นบ่ครับ
รู้จักพวกเรานำบ่จ้า
ฮู้จักอยู่ครับ ผมเคยเบิ่งไลฟ์สดของทั้งสองคน ผมว่า มันเข้าท่าดีเลยครับ
ขอบใจหลาย ๆ จ้า
บอกตามตรงนะครับ แต่แท้เราอะไอวิชัยนะฮะ เราเป็นคนแนะนำให้ผมฮู้จัก แล้วก็หนังของผมเนี่ยใส่นักแสดงหลาย ทั้งสองคนเนี่ย อาจสิมีโอกาสได้ร่วมงานกัน
แม่นอหลีบ่จ้า ถ้าสั้นฝากเนื้อฝากตัวในเด้อจ้า
อย่ามัวคุยกันอยู่หลาย ไปกินข้าวกันได้แล้ว กับข้าวเย็นเบิดแล้วจ้ะ
เฮ้ยหมอดีมีเหตุผล นี่ขาสั่นหิวเข่าแล้วมามามาโอ้ย ยืนตันล้วน
มองดูฟ้าทุ่งกุลาหน้าแล้งลายเผือกอีแดงวัวควายตายหน้าเข้ากรุง กราบลาพ่อแม่พ่อแก่บ้านทุ่ง บอกลาเพื่อนฝูงเข้ากรุงไปหาเงินตรา ก่อนจะลาสัญญากับท้องทุ่งนั่งรถทัวร์เข้ากรุงลาทุ่งมุ่งสู่เมืองฟ้าตั้งใจทำงานเขียนฝันไว้ว่าเก็บออมเงินตราคืนหน้าเมื่อหน้าฝน พรำ ฝนตกมาถึงหน้าหวานไทยลมพัดยอดไผ่พาหัวใจชื่นช่ำ หนุ่มทุ่งกุลาสัญญาไม่ลืมคำกลับไปลากไทยหวานดำไปไหมงามคำเที่ยวทุ่งกุลา
สนับสนุนโดย Endo ปัญหาต่อมลูกหมาก ฉี่ขัด ปัสสาวะไม่พุ่ง ฉี่กระปิดกระปอย เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หย่อนสมรรถภาพทางร่างกาย วางใจใช้ Endo
ฟังเสียงกบเขียด อึ่งอ่างกลางนา ดูว่าวร้องมา
ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะฮะที่ให้ความไว้วางใจกับผลิตภัณฑ์ของเรา และทุกปัญหาสุขภาพของคุณผู้ชายจะหมดไป อย่าลืมใช้ผลิตภัณฑ์ตราเอนโดกระปุกนี้กันนะครับ แล้วทุกท่านจะประทับใจ